Hello สวัสดีวัยรุ่น เรามาต่อกันในเกม Skibi Defense นะ สำหรับคลิปนี้ จะเป็นการผจญภัยในบทที่ 2 นะฮะ ระหว่าง Cameraman สู้กับเจ้าพวกปีศาจหัวส้วมนะ <laughs> ในบทที่ 2 นี้มันจะ โหดร้าย แล้วก็ยากกว่าบทที่ 1 ค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าปีศาจหัวส้วมมันโหดแล้วก็ออกมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นตัว Cameraman ตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะ เราต้องเปลี่ยนมาใช้เป็น Camera Girl แบบนี้นะฮะ ยิงแรงและก็ยิงเร็วขึ้นด้วย แล้วพี่หมีก็ใช้อีกหลายตัวเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ โหดมันฮาขนาดไหน เฮ้ย ตอนนี้ Camera Girl 3ตัวแล้วนะฮะ ยิงไม่ทันว่ะเฮ้ย สงสัยพี่หมีต้องใช้สัก 4-5 ตัวนะฮะในการสกัดกั้นไม่ให้มันทะลุออกไปได้นะ แต่ว่าในบทที่ 2 นี้นี่ก็เส้นทางการเดินของเจ้าหัวส้วมนี่ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะฮะ มันทำให้เราสามารถ แก้เกมได้ทันนะฮะ เดี๋ยวพี่หมีขอวางตัวนึงเพื่อความเหนียวนะ เอ้ยโหดๆไปเลย นี่อัปเกรดนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำหูฟังขนาดกลางนะครับ <laughs> โอ้ มีห้องน้ำหูฟังด้วยโอ้มีห้องน้ำติดไอพ่นด้วย เฮ้ย jetpack ห้องน้ำ jetpack อ๋อ ไม่รอดนะ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดทุกตัว นี่ดูซะก่อนนะ Camera Woman โอ้โห ยิงโหดมาก จะยิงเป็น crossbow นะ ครับโอเค ตอนนี้ 5 ตัว ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไปถึงไหนนะ อัพก่อน แต่พอเราอัพเต็มจนครบ 5 ตัวนี้เลเวล 4 ก็น่าจะสบายแล้วนะฮะ แต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหวิ่งเร็วจังวะเฮ้ยเกือบไม่รอดนะเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุดต้องพยายามไม่ให้หลุดตังขึ้นไวๆหน่อยดิไว้ โอ้ขึ้นช้าจริงๆเลย ไม่ทันใจให้หมีเลยนะ ตัวนี้ขออัพอีกทีนึงได้ไหม อ้าว พี่หมีลืมพี่หมีพา เจ้ากล้องเต้นรำมาด้วยนะฮะ Cameraman Dancing นะ <laughs> และตัวนี้นี่เวลา เราวางไปแล้วนี่มันจะบวกตังค์ให้เรานะครับระหว่างที่เราจบ wave หนึ่งนะฮะ สำหรับเริ่มต้นก็จะให้เรา100 บาท 500 บาทนะครับประมาณนี้เอาอัปเกรดได้ด้วย อัพ1ทีแล้วก็ วางอีก1ตัวแล้วก็โอ้เดี๋ยวรอตังค์มาก่อนนะฮะ โอ้เจ้าหัวส้วม Rocketeer มาแล้วนะ แต่ก็ โดน Camera Woman สอยล่วง อยู่ดีไม่ทันกินหรอกสำหรับ บท 2 นี้ค่อนข้างยากนะฮะเราต้องมีตัวเก่งๆก่อนนะ หรือไม่ก็ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะฮะอันนี้พี่หมีขั้นเทพนะก็เลย เล่นคนเดียวให้ดูนะฮะ พี่หมีเทพทุกเกมอยู่แล้วไม่อยากจะคุยเฮ้ยขึ้นเร็วๆ นั่นแหละเฮ้ย บวกเข้าไปโอ้โหตอนนี้ ปั่นเงินนะปั่นเงินประธานไปเนี่ยอัพ โอ้ยเลเวล4 2ตัวแล้วไว้ เอา โดนตบมึนเลยนะมึนแค่2ตัวไม่เป็นไรเรายังมีสำรองอีก ตัวที่3เวล4แล้ว เดี๋ยวเราขอวางนี่อีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเลยกัน วางเยอะๆจะได้รวยๆนะ รวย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  รวยรวย อีกนิดนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึง ฮะ รวยไปเลย เดี๋ยวเรารอตังค์นะแล้วเดี๋ยวพี่หมีจะวางเจ้า ทีวีฮะ เป็นรักทีวีแมนฮะทีวีขนาดใหญ่ โอ้โห เดี๋ยวขออัพตัวนี้ก่อน มาแล้วเจ้ารักทีวีแมนโอ้โห โอ้โหมี5จอนะ สำหรับเจ้ารักทีวีนี้ มันจะเป็นการยิงแบบ AOE นะครับก็คือยิงแบบเป็นกลุ่มนะฮะหลายตัวแล้วก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงด้วยสุดแจ่ม อย่างชอบนะฮะ มันโหดจังเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ โอ้โหต้องใช้เจ้า High-Tech Camera ถึง5ตัวเลยนะฮะ เพื่อที่จะสกัดกั้นเจ้า ห้องน้ำ booster นะมันวิ่งเร็วมากเลยแล้วมันอึดด้วยนะฮะ ตอนนี้พี่หมีเริ่มไม่ไหวนะฮะ โอ้ไม่นะ ต้องเรียก Cameraman Titan มาช่วยแล้วไม่ไหวแล้วอย่า ทุบมันเลย ตัวมันเริ่มเลยพี่หมีชอบมากตัวนี้โคตรเท่ แล้วโคตรแพงด้วยกว่าจะได้มานะฮะ เหนื่อยมากเลยทุบมันเอ้ยนี่ อัพโอ้โหยิ่งอัพยิ่งโหดนะฮะตัวนี้ พออัพเป็นเลเวล2แล้ว ยิงจะมีปืนออกมาให้ยิงนะฮะทั้งยิงทั้งทุบโอ้โห2 option ในหนึ่งเดียว สุดแจ่มทีนี้แหละไม่ต้องไปไหนแล้วพวกเองเอ๋ย เจอพี่ใหญ่ของเราเข้าไป ทุบมาเลย อัพเวล3โอ้โหนี่ดูซะก่อนมีลำแสงพลาสมาออกมาตรง หน้าอกด้วยนะฮะโอ้โห3 in 1พี่หมีว่าตัวนี้โหดสุดแล้วนะ ในบรรดา unit ของคาเมล่าทั้งหลายนะฮะ อย่างชอบเลย คือทุบบทไม่สนไม่รู้ใครนะฮะทุบอย่างเดียว แต่ว่าใช้ เงินในการอัปเกรดค่อนข้างสูงนะ สูงมากเลย และเลเวลตอนนี้เลเวล2นะเลเวล3นี่ใช้ 350,000 นะ อุ้ย เลเวล3แล้วเฮ้ยนี่โอ้โห อันนี้ เลเวล3จะมีอาวุธเป็น hammer นะฮะความเสียหาย 5,400 เลยเอ้ยไม่ใช่ ความเสียหาย 1,600 นะฮะ ต้องเลเวลต่อไปนะถึงไป 5,400 นะแล้วก็มี railgun นะฮะความเสียหาย 700 แล้วก็มีปืนใหญ่ cannon ความเสียหาย 17,000 นะ ยิงทีขี้แตกแล้วก็มีคอนะฮะ ความเสียหาย 270แจ่มแมว โจมตีแบบหลายตัวด้วยนะฮะโอ้โหดูซะก่อนยิง ปืนใหญ่ทีหายไปเลยนะฮะบลุ่ม <laughs> มาเลยนี่หายนะอยู่ดีๆก็หายนะฮะ รึบเข้ามาเลย ถ้าเข้ามาใกล้ก็โดนค้อนทุบอีกโอ้โหรอดยากงานนี้บอกเลยเพื่อนเอ๋ยไอหัวส้วมแกสวยแล้วนะฮะ เจอพี่ Titan Cameraman เข้าไปนะฮะ บวกอย่างเดียวตัวอื่นขายออกไปเลยนะฮะ เพราะว่าพี่ไททันบอกเฮ้อพวกเองไปพักได้แล้วเดี๋ยวที่นี่ข้าจัดการเองโฮโห เลเวลต่อไปนะฮะเลเวล4ใช้เงินในการอัพ 900,000 บาท แพงชิบหาย <laughs> แพงแต่โหดนะแพงแต่โหดมาก เอาละเลเวล4มาแล้ว โอ้โหโคตรโหดกระโดดตี <laughs> บอกเลยว่าไม่มีทางที่จะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้นะฮะ โหดจัดประหลัดบอกนะ ทั้ง ยิงทั้งพ่นทั้งตีทั้งตบทั้งต่อยทั้งกระโดด ตบอีกนะโอ้โหครบเครื่องสุดๆนะฮะอาวุธเยอะเหลือเกิน มีอะไรบ้างเนี่ยอาวุธเนี่ยมี hammer 1มี railgun 2มี cannon 3แล้วก็มี claw 4นะฮะโอ้โห ยับ บอกเลยว่ายับ ไอหัวส้วมพวกเองชะตาขาดนะฮะบอกเลยคำเดียวว่าชะตาขาดแน่นอน เจอกับพี่ใหญ่ของเราเข้าไปโอ้แล้วมันเท่ดีนะพี่หมียังชอบเลยอะ ดูซะก่อนนะฮะ มีจรวดอยู่ข้างหลังด้วยนะเอาไว้บินนะฮะแล้วก็ค้อนสุดจ้าบแล้วก็ อาวุธปืนที่ติดอยู่ตรงไหล่นะโอ้โห มันเท่จริงๆรู้สึกว่าแค่ พี่ Titan Cameraman คนเดียวนี้ก็เอาอยู่แล้วนะฮะ จัดได้ทั้ง map เลยนะโอ้โหโหดเกินแต่ตอนนี้ก็มาถึงคลื่นที่15แล้วนะครับสำหรับบทที่2นี่มีแค่15คลื่นนะฮะ คลื่นสุดท้ายแล้วตอนนี้พี่หมีก็นอนรอได้เลยนะฮะนอนรอจบ wave นะฮะ จบแมตช์รับตังค์สบายๆเลยชิวๆแต่ก็เราชะล่าใจไม่ได้นะฮะเพราะว่า เดี๋ยวบอสมันออกมานะฮะในคลื่นสุดท้ายนี้ รู้สึกว่าเจ้าบอสของบทที่2นี้เลือด จะประมาณ 300,000 นะฮะเลือด 300,000 เลือดมันเยอะมากเลยนะ อุ้ยบอสออกมาแล้ว ว้าว G-Man เจ้า G-Man ไอ้โอ้โหไอตัวโหดทุบมันทุบมันเอ้ย ตายแน่อ้ายทุบมันเลย บวก G-Man ปะทะไททันตายห่าเลย <laughs> เย้พี่หมีชนะแล้วได้ตังค์ตั้ง 3,100 เนี่ยโอ้โหรวยนะโอ้โหอย่างมันเลยนะฮะ G-Man ปะทะ Titan Cameraman นะโอ้โหบวกกันยับเลย เอาละครับแล้วก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะฮะพี่หมีขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะต่อไปเดี๋ยวพี่หมีว่าพี่หมีจะไปเล่นในโหมดมาราธอนนะไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้นะฮะจะเอาพี่ Titan Cameraman ไปลุยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะบวกกันมันขนาดไหนนะจะไปได้กี่ wave นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมบ๊ายบาย